สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับ s ซ h เอ็นนะครับ ผมก็จะมาสอนใช้งานบอทตัวนี้ครับ บอทด่าและให้ความผิดหวัง แล้วคนกดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ พอโหลดปุ๊บเราก็จะได้มาเป็นไฟล์นะครับ ถ้าเรากดแตกไฟล์อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บเนี่ยครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ Word config main.py ครับ ต่อไปให้เราไปตรงที่ Discord Developer นะครับ กดที่เข้าไปกด New Application ตั้งชื่อนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นบอทดาเอ้ย เขียนผิด เอ้ย อะไรวะ บอทดาประมาณนี้ครับ ปึ๊บ create อันเนี้ย please confirm you are not a robot ให้เรากดติ๊กเป็นมนุษย์ไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ได้แล้วครับ ให้ทุกคนมาตรงที่อะไรอัด2ให้ทุกคนติ๊กตามปุ่มเลยนะครับ เรียกว่าบอทตอนนี้ตรงให้เรียกเป็นแอดมินนะครับ กด copy link เชิญมาเลยครับ กดวางเลยนะครับปึ๊บ ให้เรากดเชิญเข้าดิสเลยนะครับ ดิสไหนก็ได้ ผมจะเข้าดิสนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ให้เรากดยืนยันเป็นมนุษย์นะครับโอเค ให้เรากลับมาที่ Discord Developer ก่อนนะครับ ให้เรามาตรงที่บอทนะครับ ตรงนี้ให้กดเปิดหมดเลยก็ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็ติ๊กเหมือนกันครับ กดเซฟไปครับ ให้เรามาตรงที่reset token หรือเอา token นะครับ Just do it กดไปครับ กดกรอก password นะครับ อันนี้ให้เรากรอก password ของดิสของตัวเองนะครับ แล้วกด submit ไปเลยครับ อันนี้เราก็ได้โทเค็นแล้วนะครับ ให้เรากลับมาตรงที่ในส่วนของโค้ดเรานะครับ ตรงนี้ครับเห็นปะปึ๊บ bot token นะครับ นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ต่อไปให้เราสร้างช่องมาสองช่องนะครับ ช่องที่จะอะไรนะ พูดคุยกับบอทแล้วก็ช่องเก็บ log นะครับ พูดคุยกับบอทปึ๊บนี่ครับ แล้วก็สร้างช่องเก็บ log แล้วนะครับปึ๊บ log ให้เรากด copy ID มาเลยได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ให้เรากดมาตรงที่ไฟล์แล้วก็กด run ได้เลยนะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ ไม่ใช่ กดเลือกตรงนี้ครับ เห็นปะแล้วก็พิมพ์ cmd นะครับ กด enter แล้วเรากดว่าพิมพ์ว่า python นะครับ main.py นะครับ เห็นปะปึ๊บ กดไปปึ๊บ อันนี้ก็เป็น logging ของ Discord นะครับ หรือใครจะปิดก็ได้ครับ ต้องมาเขียนโค้ดเพิ่มปิดอะไรสักอย่างนี่แหละครับปึ๊บ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะเห็นปะผมพิมพ์ให้ดูครับ สวัสดี มันจะไม่ขึ้นใช่ครับปึ๊บ สวัสดี เอ้ย สวัสดี มานี่ครับ เห็นปะนะครับทุกคน อันนี้มันก็แบบ มันก็จะมี Word อยู่นะครับ คือ คัตอะไรวะ custom messenger นะครับ มันคือจะเป็นแบบ ยังไงว่าผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับ hello นะครับ ผมพิมพ์ให้ดู hello มันก็จะตอบกลับมาแบบนี้นะครับ เห็นปะเอ้ย แบบนี้ แบบนี้ ถ้าเราพิมพ์ซ้ำสองรอบ มันก็จะตอบกลับมาแบบนี้ครับ ถ้าเราพิมพ์อะไรก็ได้ มันจะรีเซ็ตให้ปึ๊บ ผมลองพิมพ์ซ้ำอีกรอบนะครับปึ๊บ เห็นปะ ก็จะขึ้นแล้วครับ อันนี้คือข้อความที่เราเซตไว้นะครับ มันจะพิมพ์ตอบตามที่เราเซตไว้นะ อันนี้คือ Messenger คือมันจะ random เลยนะครับ คำไหนที่ไม่ได้เซตไว้นะ ผมพิมพ์ไว้ว่าไก่นะครับปึ๊บ มันก็ไม่ขึ้นนะครับ เห็นปะนะครับ แต่ผมลองพิมพ์ว่ากากดูนะครับ อันนี้ครับ เห็นปะมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย ผมพิมพ์คำว่าควายดูนะครับปึ๊บ เนี่ย เป็นควายกันหมดเลยเหรอ เนี่ยครับทุกคนก็ ยังไงวะ ถ้าคำที่เราเซตไว้เนี่ย มันก็จะขึ้นให้นะครับ ขึ้นตามนี้เลยนะ ถ้าคำที่เราไม่ได้เซฟไว้แล้วมีคนมาพิมพ์นะครับ ก็จะ random พวกนี้มา อันนี้ครับทุกคนปึ๊บ ผมพิมพ์ว่าเหงาว่ะนะครับเห็นปะเห็นปะครับ มึงไม่เข้าใจเลยว่าทุกคำพูดของมึงมันทำให้กูหมดกำลังใจ วันนี้ครับ เบื่อว่ะปึ๊บ กูไม่เคยคาดหวังอะไรจากมึงอยู่แล้ว เพราะมึงไม่เคยให้กูผิดหวังได้เลย ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้คือช่อง log นะครับ เห็นปะอะไรนะ Messenger log Messenger อะไรวะ Messenger log มานี่ครับทุกคน ผู้ใช้มิกกี้5969เอ้ย มิกกี้5969นะครับ นะครับ ข้อความของผู้ใช้ที่พิมพ์มานะครับ สวัสดี คำตอบจากบอทนะครับ อันนี้คือเวลาครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับ ถ้าใครใช้งานไม่เป็นหรือติดปัญหาตรงไหนแชทมาได้ที่เพจ Facebook หรือ Discord ได้เลยนะครับทุกคน บ๊ายบาย